สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold เปิดตลาดราคาทองคำปรับตัวขึ้นกว่า 10 เหรียญรับข่าวสงครามเริ่มกลับมาบานปลายช่วงวันอาทิตย์ โดยในสัปดาห์นี้ตลาดจับตาการประชุมเฟดในการปรับนโยบายอัตราดอกเบี้ยทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อเชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขครับ วันนี้เป็นวันจันทร์สุดท้ายของปีใหม่นะครับ เรียกว่าผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก ก็จะหมดเดือนแรกของปี 2567 แล้วครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 มกราคม ก็เห็นได้ว่า ในเดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่ HPDR ขายทองมามาก ขายมาแล้วกว่า 20 ตัน ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะเป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้ เหตุผลหลักก็เพราะว่าการที่ ตลาดคาดว่าเฟดน่าจะยืดการลดดอกเบี้ย ออกไปอีก 2-3 เดือน คือจะเริ่มลดเนี่ย ประมาณ เดือน 5 หรือเดือน 6 นู่น เพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ออกมาในเดือนมกราคมทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนมีงานทำการจ้างงานดี คนว่างงานน้อย ดัชนีทางด้าน real estate ดี มีดัชนีทางด้าน manufacturing เนี่ย อ่อนตัวลงบ้างเล็กน้อยไม่มาก หรือพูดง่ายๆว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยองค์รวมเนี่ย ยังดีอยู่แล้วก็นำไปสู่การที่คาดว่า ตัว CPI กับ PPI เนี่ยยังอยู่ในระดับสูง จึงมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะยังไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม นะครับ ก็น่าจะเป็นนโยบายการเงินที่ตึงตัวเลยทำให้ บรรดากองทุนหรือสถาบันการเงินต่างๆเนี่ย เริ่ม ทยอยขายทองคำออกมา แล้วก็โยกไปสู่บอนด์นั่นเอง สิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือ bond yield ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่หลายคนบอกว่ามันมี inverted bond yield เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามันลดลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราจำกันได้เมื่อ 6 เดือนก่อน ส่วนต่างระหว่าง bond yield 10 ปีกับ 2 ปีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่างกันประมาณ 4.5 0.45% ณ ขณะนี้มันแคบลงแล้ว หมายความว่า bond yield ของ 5 ปี10 ปีสูงขึ้น 2 ปีทรงตัวหรือลดลงนิดหน่อย นะครับ ก็เลยทำให้ส่วนต่างตอนนี้เหลือประมาณ 0.21 นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงปกติ ไม่มีทางเกิดภาวะเศรษฐกิจ ถดถอยในสหรัฐอเมริกาตามที่เคยวิเคราะห์กันเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว คิดว่าไม่มีทาง นะจากตัวเลขณปัจจุบัน ถามว่าภาวะสงคราม มีผล อย่างไรไหม ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สงครามเนี่ย ใกล้เคียงเดิมเลยนะ หรือรุนแรงกว่าเดิมด้วย อิสราเอลยังไม่ได้หยุดในการลุกเข้าไปในฉนวนกาซา ยังมีการต่อสู้ยังมีการรุกเข้าไปยังมีการทำลายล้างพอสมควรทีเดียว ไม่ได้หยุด แต่ถามว่าตลาดเนี่ยให้ความสำคัญในตลาด เงียบไปเลย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเลขตรงนี้เลย ซึ่งอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ให้ท่านนักลงทุนฟังว่าสงครามเนี่ย หนึ่งถ้า เป็นลักษณะจำกัดมีวงแคบและ ไม่ได้ลามออกมาหรือไม่ได้ไปกระทบต่อราคาน้ำมัน มันก็จะไม่มีผล ต่อค่าเงินดอลลาร์เมื่อไม่มีผลต่อดอลลาร์ก็ไม่มีผลต่อทองคำหรือแม้กระทั่ง เราจะเห็นได้ว่าการสู้รบในทะเลแดง ใช่มันตึงเครียดแต่ว่าก็ เรียกว่า กลุ่มกบฏฮูติก็พยายามนะที่จะ ทำลายเรือน้ำมัน อเมริกาก็พยายามปกป้องแต่ดูเหมือนข่าวนี้พยายามปิด ไม่ค่อยรู้เรื่องข่าวเนี่ยนะฮะ ตลาดก็เลยรับรู้น้อยมาก น้อยมาก ทั้งที่กองเรือรบส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ใหญ่นะ ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในทะเลแดงแล้วก็มีอังกฤษ กับเยอรมันร่วมด้วย เยอรมันหรือฝรั่งเศสเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่มี ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาดี บอนด์ยิลด์ยังอยู่ในระดับสูง นักลงทุนระดับสถาบันจึงเคลื่อนเม็ดเงินไปสู่บอนด์ นะครับ แล้วก็ ในอุตสาหกรรมหลักๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ต้องยังถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว การจ้างงานดี นะครับคนไม่ได้ตกงานอะไรมากมาย ฉะนั้นหมายความว่าภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาได้ดีไม่ได้มีผลกระทบเลย การที่บริษัทไฮเทคปลดคนงานเนี่ย มันปลดไปตามสภาพของตลาด ไม่ได้ปลดเพราะว่า อุตสาหกรรมไม่ดี ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกายังขึ้นอยู่เพราะว่า ตลาดหุ้น NASDAQ อย่างใหญ่เนี่ย มันมาจากหุ้นเทคโนโลยีซึ่งหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลับมาที่ภาพรวมของ ทั้งระบบก็คือ ที่จะลดดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาก็น่าจะ ไม่มี ในช่วงสั้นๆในเดือนมีนาคมคิดว่าอาจจะไม่ลดละ นะครับ ตัวเลขที่คาดว่าจะลดเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆนะครับจาก75ตอนนี้เหลือต่ำกว่า50ละ คราวนี้ ในเชิงวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคล่ะ ก็บอกว่าราคาทองคำในรูปของค่าเงินดอลลาร์ ต่อออนซ์ หรือหลายคนเรียกว่าทองนอกนั่นเองครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนตัวในลักษณะ sideway down คือเป็นลักษณะขาลงแบบช้าๆเป็น sideway down ในขณะที่ราคาทองของไทย นะครับเป็น uptrend ชัดเจนมาก ทองไทยเป็น uptrend เพราะว่าตั้งแต่ราคาดีดเหนือ 34,000 แล้วไปทำจุดสูงสุดงวดนี้ที่ 34,350 เพราะว่าเงินบาทที่แข็งอ่อนค่าลงมาอย่างมาก อย่างรวดเร็ว เนื่องจากอะไรเนื่องจาก กระทรวงการคลังเอง declare ว่า GDP ปีที่แล้วออกมาแค่ 1.8 ในขณะที่องค์รวมของสภาพัฒน์ของธปท.บอกว่า GDP ประมาณ 2.2 ถึง 3 ไม่รู้ตัวเลข ต่างคนต่างกันยังมีนัยสำคัญกันแล้วกัน แต่เมื่อ announce มาก็เป็นอย่างนั้น ก็พูดง่ายๆว่าทางภาครัฐเนี่ยพยายามบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ย ไม่ดีเหมือนจะใกล้วิกฤตเลยจะพยายามที่จะกระตุ้นด้วยดิจิทัลวอลเล็ต ในขณะที่ภาคเอกชนสภาพัฒน์ หรือธปท.เนี่ยยังมองว่าเศรษฐกิจ ชะลอตัวแต่ไม่ได้วิกฤต มันไม่ได้วิกฤตนะฮะในเชิงของทฤษฎีที่จับ เอาละ จะเป็นยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของการเมืองกับภาครัฐบาล เราก็มาดูว่าเงินบาทที่ผลตอบสนองออกมาในช่วง1เดือนที่ใกล้จะหมดไปเนี่ยนะครับ เงินบาทเนี่ยอ่อนมาแล้วประมาณ 1.25 เมื่อ3วันก่อนอ่อนไปถึงบาท50คือจาก 34 บาท 25เมื่อต้นปีมาที่ 35 บาท 80ตอนนี้อยู่ที่ 35 บาท 55ถึง60เรียกว่าอ่อนมาประมาณบาท 25ถึงบาท 30ก็บอกว่าตรงนี้ นำมาสู่การปรับลดลงมาบ้างเล็กน้อยของราคาทองของไทย ลงมาประมาณบาทละ300ในช่วง3วันที่ผ่านมา ก็จะเห็นได้ว่าในเชิงการวิเคราะห์ ทองของตลาดโลกเป็น sideway down อยู่ในกรอบ 2,010 ถึง 2,025 เหรียญ เป็น sideway down นะครับถ้าทองของตลาดโลก หลุด 2,010 ลงมาก็จะทำให้ เป็น downtrend มากขึ้น แต่ถ้าขึ้นไปเหนือ 2,040 ได้ก็จะทำให้ ราคาทองค่อยๆกลับมาเป็นขาขึ้นได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นคำว่า sideway ก็คือยังไม่ค่อยชัดเจนยัง อึมครึมอึมครึม นะครับมันก็เป็นอย่างนี้มาประมาณสัก2อาทิตย์ละ ขึ้นไปก็ถูกแรงเทขาย ลงมา test low ก็มีแรงซื้อกลับทำนองนั้น ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือว่า ราคาทองของตลาดโลก เป็นจังหวะที่ต้อง wait and see ให้ชัดเจนว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร ถ้าหลุดกรอบ 2010 ถึง 2035 เนี่ยกรอบตรงนี้ ถ้าหลุดไปข้างใดข้างหนึ่ง ระยะยาวมันน่าจะไปอย่างนั้น ถ้าหลุดขึ้นระยะยาวก็จะขึ้นถ้าหลุดลงระยะกลางกับยาวก็น่าจะลง ในขณะที่ทองไทยล่ะ ทองไทยตอนนี้มันไปขึ้นกับค่าเงินบาทเยอะ เพราะเงินบาทออก ทองไทยเนี่ยถ้าดูทางกราฟเทคนิคระยะสั้นมีแนวรับที่ 34,000 ถ้วนๆพอดี แต่ถ้าระยะกลางกับยาวของทองไทยเนี่ย แนวรับมันไปอยู่ที่ 34,500 โดยประมาณ500 ถึง 600นะครับทองไทยก็ จะมีแนวรับ ลงไปตรงแถวนั้นขออภัยนะฮะ แนวรับผมเปิดกราฟอยู่แล้วแนวรับของทองไทยอยู่ที่ 33,750 ครับ 33750 โดยประมาณ เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางกับระยะยาวอยู่ที่บริเวณ 33,000 เดี๋ยวเอาดูเป๊ะๆ ใช่ 33,750 เอาละ ดังนั้นทองไทยจะเป็นลักษณะย่อให้ซื้อ บริเวณ 33,800 ถึง 33,900 ย่อให้ซื้อ ในขณะที่ทองของตลาดโลก wait and see ดูความชัดเจนของทิศทาง ว่าจะไปอย่างไร อย่างไรก็ดีครับในท้ายที่สุด ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าการลงทุนในทองคำน่าสนใจ แล้วก็ยังเป็นการลงทุนในประเทศไทยที่ดีมากๆ เราจะเห็นได้ว่า volume การซื้อขายทองคำในประเทศไทยเนี่ยถือว่าติดอันดับต้นๆของโลกหรืออันดับ 3 ในการ trading ในขณะที่ MTSCapital ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งของ MTS Gold แม่ทองสุก เมื่อ 2 วันก่อนก็ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งในฐานะ Top Market Makers ของตลาด TFEX ของบ้านเรา คือได้รับรางวัลจาก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ เป็น 5 ปีซ้อนแล้วมั้ง ที่ได้รับรางวัลนี้ในฐานะ Top Best Market Maker ของตลาด TFEX นั่นเอง ก็ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท MTSCapital ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนก็ทาง CEO คุณณัฐพงษ์ หิรัญยศิริ สามารถดูแลและประกอบได้ดีมาก ในขณะที่บริษัทค้าทองอื่นๆ นะครับ ที่เป็นโบรกเกอร์ด้วยกัน ไม่เคยได้เทียบเคียงตรงนี้เลยแม้แต่น้อย 5 ปีซ้อนที่ได้รับรางวัลตรงนี้ Best Market Makers Best Performance ของตลาด TFEX ไม่ว่าจะเป็นทองคำ ไม่ว่าจะเป็นตัว Exchange ดอลลาร์กับบาท นะฮะ ตรงนี้หรือตัว Exchange อื่นๆ เยนด้วย ตรงนี้ เราได้ รางวัลมา 5 ปีซ้อนละของ MTSCapital ซึ่งเดิมชื่อ MTS Gold Future นั่นเองครับ ก็ตั้งเปลี่ยนชื่อให้ดูดีหน่อย ก็ภาพรวมเป็นอย่างนั้นในเรื่องการลงทุนทองคำก็หวังใจว่า นักลงทุนก็ จะสามารถ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ตามสภาพตลาดที่ มีความคาดหมายเปลี่ยนไป ขอให้ท่านโชคดีและอย่าลืมนะครับ ทองตลาดโลกในรูปดอลลาร์ sideway down ทองตลาดเมืองไทยดู จะเป็นขาลงในระยะสั้นๆ ให้เข้าซื้อบริเวณ 33,800 บวกลบนั่นเอง โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ Smart Gold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ